สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ ทรงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ วันนี้ตาจะทำคลิป คลิปนี้เลือกคุณเพราะสำคัญมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าทำไม วันนี้ตาจะใช้สำรับ Magic Planet Tarot เรามาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขออนุญาตคนที่ปกป้องดูแลชาว Random นี้ทุกๆคนเลยค่ะ ตาพยายามจะหาเลข เลขของพี่ไพ่นะคะ ไม่มีเลขอื่นแล้วขอโทษนะคะ เอ่อ น่าจะมาจากเลขนี้แหละ เจ็ด ศูนย์สาม นะคะ อืม ขอเช็คพลังงานคน Random นี้ก่อนนะคะ เอ๊ะ น้องตา ทำไม ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ โอเค ขัดสน อืม คุณใจดีเกินไง หรือไม่ก็คุณอาจจะพลังงานของคุณณตอนเนี้ย คุณอาจจะอยู่คนเดียวเยอะขึ้น เวลาที่คุณนิ่งขึ้น หรือคุณปล่อยให้ตัวเองได้ว่างอะค่ะ มันหมายความว่า คุณปล่อยให้ตัวเองได้รับรู้ความรู้สึก ของตัวเอง ไม่ว่าในวันนั้นอะ มันจะเจอกับเรื่องที่ไม่ดี หรือว่าเรื่องดีอะ ตัวของคุณก็ยังอยู่ตรงนั้นอะ เช่นลมหายใจ วันนั้นคุณอาจจะรู้สึกแย่ หรือคุณอาจจะรู้สึกดีอะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา คุณอาจจะช้าลงก็ได้นะ คือถ้าณตอนเนี้ย คำว่าขัดสนน่ะ มันแปลได้หลายความหมายนะคะว่า คุณอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนเหล่านี้ก็ได้ คนที่ขัดสน หรือตอนเนี้ยคุณอาจจะตั้งปณิธานบางอย่างว่า คุณกำลังเรียนบางอย่างอยู่เพื่อที่ คุณจะเพิ่มทักษะความสามารถของตัวเองอะ แล้วไปช่วยเหลือคนที่เขาขัดสนก็ได้ เพราะคุณมีความเป็นผู้ให้อยู่ในตัวอยู่แล้ว คราวเนี้ย ตามองเห็นว่าคุณพักเป็น หมายความว่าเวลาที่เราหลายๆคนใช้กฎแรงดึงดูดอะค่ะ แล้วเราวิ่งตลอดเวลา วิ่งแบบหาความสำเร็จ วิ่งหาเงินอะไรอย่างเงี้ย เรากำลังบอกจักรวาลว่า เรายังมีไม่พอ แล้วมันยังไม่ดึงดูดเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณจะดึงดูดแล้วคุณอยู่เฉยๆอะ ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องไปด้วยกันน่ะนะคะ คือการลงมือทำคือพลังงานของผู้ชายเนี่ย มัสคิลินเนี่ย การอยู่เฉยๆบ้างเนี่ย แล้วเราไม่รู้สึกผิดเนี่ย คือพลังงานของเฟมินีน พลังงานของแม่ ถ้าเราไม่มีความมีวินัย ความมีวินัย ความ take action การแบบสายลุยเนี่ย คือ มัสคิลีนเนี่ย เราก็จะไม่สำเร็จอยู่แล้วอะค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะใช้นั่งอยู่เฉยๆ แล้วใช้จิตของเราเนี่ย ไปดึงดูดบางอย่างให้เข้ามาในตัวได้ แต่เราไม่ลงมือทำ มันต้องไปด้วยกัน คราวนี้อันดับแรกก็คือว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่สับสน หรือคุณเคยเป็นคนที่สับขัดสนมาก่อน ไม่ใช่สับสน ขัดสนมาก่อนในบางเรื่อง แต่คุณเรียนรู้บางอย่างเพื่อที่จะปลดล็อกมากขึ้น บางคนมีสัมผัสพิเศษนะคะ มีเซนส์ มีญาณอย่างรู้ คุยกับ Higher Self ได้ เปิด การเชื่อมต่อ ก็คือคุณ connect ได้อะ แต่ก่อนที่คุณจะไป connect ได้อะ คุณจะต้องพอก่อน หมายความว่า เวลาที่คุณดีพออ่ะ คุณดีพอ แปลว่าคุณพอแล้ว แล้วมันแปลว่าคุณมีแล้ว และนั่นแหละมันคือการดึงดูดใช่ไหม แล้วคุณจะต้องรักด้วย พอคุณใช้ชีวิตด้วยความรักอ่ะ คุณจะคอนเน็กเอง แล้วสังเกตไหม เวลาเราได้รับปิ๊งแวบอ่ะ ควรสังเกตนะ ช่วงเวลานั้นนะคะ ทุกคนจะแบบไม่ได้แบบจดจ่ออยู่กับอะไร จะหัวว่างๆอ่ะ คุณถึงจะได้รับ เอ้ย ทำแบบนี้ดีกว่านะคะ พลังงานของคุณตารู้สึกถึงคนที่พัฒนาตัวเองเยอะ เรียนเยอะ เพื่อปลดล็อกบางอย่าง คุณอยู่ในจุดที่ถึงแม้ว่ารอบข้างจะเป็นเต็มไปด้วยความขัดสนเนาะ คนที่ขอความช่วยเหลือจากคุณ คนที่เขาไม่ใช่พลังงานเดียวกับคุณ แต่คุณเต็มอิ่มได้ก็คือคุณ คุณเก่งนะ คุณชิลได้อะ คุณรู้สึกว่าตัวเองพอได้ อันนี้เอามาจากหมอฟ้านะคะ I am enough I am love I am connect ถ้าคุณพอได้ ถ้าคุณมีได้เนี่ย คุณเต็มอิ่มได้ คุณรักเป็นอะ คุณ connect ได้ คุณดึงดูดได้ อืม ทำทุกอย่างไปด้วยกันน่ะนะคะ ตาก็รู้สึกว่า อืม คุณมีความสุขนะ แล้วคุณก็กำลังทำตามความฝันอยู่นะคะ หรือแบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีน่ะ ถ้าเราไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีน่ะ มันแปลว่าเรายังมีไม่พอ มันแปลว่าเราขาดแคลน นั่นเองนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เราลองมาดูซิว่า ทำไมคลิปนี้เลือกคุณคะ เพราะอะไรเอ่ยตาให้ไพ่บอกก่อนดีกว่า เมื่อกี้สายลมจอย นี่ก็สายลมจอยนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยอะ ไพ่สำรับนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่ไพ่ดีๆนะทุกคน แต่ตาเปิดของคุณแบบ อื้อหือ อย่างเงี้ย ก้าวข้าม สายลมจอย บรรเจิด เจ้าสำราญ พร้อม คุณพร้อมอ่ะ คุณมีพอแล้วนี่ แสดงว่าคุณอยากไปช่วยเหลือคนใช่ไหม ขัดสนเมื่อกี้ที่ขึ้นมา คลิปนี้เลือกคุณเพราะมันสำคัญมากนะคะ ที่ต้องบอกว่าคน Random เนี่ย คุณก้าวข้ามอะไรมาได้ตั้งมากมายแล้วอะ อาจจะเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่ามันยากที่สุดอะ คุณเก่งจังเลยอะ กดกระดิ่ง คุณก้าวข้ามช่วงเวลาที่แบบมันสับสน มันวุ่นวาย มันเจียนตายมาแล้วอะ แล้วคุณชิลได้ แสดงว่าคุณทำ คุณ take action ก็เป็น คุณพักก็เป็น คุณมีทั้งหยินและหยาง หรือว่า feminine masculine อยู่ในตัว แล้วคุณใช้มันเป็นแล้วด้วยอะมันมีกรณีแบบนี้ด้วยทุกคน คือแบบบางคนเวลาที่เขาทำอะไรใช่ไหม อืม เช่นเขาปรารถนาอะไรอ่ะ เออ เขาปรารถนาเงินใช่ไหม เขาก็แบบทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย เยอะๆ เยอะๆเลย แล้วพอไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ ไอ้คลิปเหล่านั้นนะคะ มันไม่ได้สร้างรายได้ให้ เพราะว่าเขาทำเพราะเขาอยาก เขาทำเพราะเขาอยากจะไปเอาใช่ไหม แต่มาถึงวันหนึ่งอ่ะ เขาเหนื่อยอ่ะ ไม่ไหวละ จากที่เขาลงหลายๆคลิปเนี่ย เขาก็ เออ ทำคลิปเดียวก็พอแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย กลายเป็นว่าคลิปนั้นน่ะ มันเป็นไวรัลอ่ะ มันดึงดูดให้เขาได้เงินน่ะ มากกว่า ไอ้คลิปที่เขาทำพยายาม พยายามทำเยอะๆอีกอ่ะ กำลังจะบอกว่านั่นคือคนที่ไม่ไหวแล้ว ยอมจำนนนะคะ แล้วบอกว่าพอแล้ว เมื่อไหร่ที่เราพอแล้วเป็นน่ะ มันแปลว่าเรามีแล้ว แล้วนั่นคือการที่จักรวาลให้คุณเรียนรู้ ให้คุณวางใจ ปรากฏว่า ถ้าคุณเป็นแบบนั้นได้อะ คุณจะดึงดูดมากกว่าเดิม คุณเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิด ใช้ชีวิตในแบบที่หาความสุขในวันที่มันเฮงซวยได้อะทุกคนเอาแบบเนี้ย ขอโทษที่พูดไม่เพราะ แต่มันจริงนะ ถ้า ถ้าเราอยู่ในโลกเนี้ย คือเราต้องออกไปใช้ชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเราเจอกับอะไรบ้างไม่รู้อะ เต็มไปหมดเลยปัญหา แต่คุณน่ะ หาจุดที่คุณสำราญได้อะ คุณเลือกโฟกัสได้อะ ทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณน่ะ คุณพร้อมแล้วอะ ที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่ง โปรเกรสของคุณน่ะ ตอนนี้ที่คุณทำอยู่อะ มันใช่ ทำด้วย พักด้วย ทำด้วย พักด้วยไปด้วยกัน คุณพร้อมแล้ว พร้อมรับความคืบหน้าในชีวิตอะ มันสำคัญมากที่เราต้องพักไง ถ้าเราไม่พัก เรากำลังบอกกับข้างบนว่า ฉันยังไม่มีอะ แต่ตาก็ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย การทำงานประจำอะ มันก็อาจจะมีหลายมุมมองนะทุกคน มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ย มีปัญหาอะไร ที่แต่ละคนก็มีปัญหาต่างกันถูกไหม ตากำลังจะบอกว่า คุณอยู่ในจุดที่มันหนักหนาสาหัสมาแล้ว แล้วตอนเนี้ย มันคือไปข้างหน้า มัน movement ไปข้างหน้า นะคะ นี่คือไพ่แถวแรกของคุณ ก่อนไปไพ่ tarot ตาลืมทุกทีเลย ตามีพวงกุญแจหยกพม่าแท้มาขายนะคะ เป็นสีเขียวนะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ อ่า เขาเรียกว่าหยกจักรพรรดินะ หยกเนี่ย หยกพม่าเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ ใครสนใจก็ติดต่อที่มุมซ้ายล่างได้เลยนะคะ อืม ตาขอดูไพ่ tarot หน่อยได้ไหม คุณก้าวข้ามสิ่งกีดขวางมาได้แล้วนะคะ ชีวิตอะ ไม่มีเกมไหนที่คุณจะเล่นแล้วไม่ชนะนะ แต่ก็ยังมีเกมที่คุณเล่นแล้วแพ้แหละ แต่ตารู้สึกว่าคุณลุกขึ้นมาได้ไว นะ กำลังวังชา สุดยอดอะ คนพัฒนาจิต ทั้ง The High Priestess ทั้ง Death นะคะ ขยาย อืม ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดเรื่องอะไร อาจจะผุดขึ้นมา อาจจะเป็นอยู่ อาจจะออกไปไม่ได้บ้าง ตัวตนของคุณนะ ที่คุณเป็นอะ ถ้าคุณมี แค่คุณพัฒนาจิตให้คุณนิ่งขึ้นอะ คุณก็ผ่านฉลุยแล้วค่ะ ตารู้สึกว่าคลิปนี้ที่เขาให้คุณมา เขาอยากบอกคุณว่า ไพ่ใบนี้คือ The Sun ใช่ปะ ใช่ ไพ่ใบนี้คือ The Sun กดกระดิ่งก่อน หมายเลขสิบแก้ว The Sun ขึ้นมาใบแรกเลยอะ ไม่รู้หรอก แต่ละคนอยู่ในจุดที่แบบ อาลัยอาวรณ์ วิตกกังวล เครียด หรือเจ็บปวดกับคนใกล้ตัวมา ใครก็แล้วแต่ เป็น อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คนรัก เพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถหยุดคุณได้นะ ไม่สามารถหยุดให้คุณมีกำลังวังชาได้ เพราะยิ่งคุณเจ็บ คุณยิ่งตื่น ยิ่งคุณตื่น คุณยิ่งพัฒนาความรู้ แล้วรวมถึง คุณจะเยือกเย็นกับปัญหามากขึ้น แล้วคุณจะจบปัญหาได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงทบทวนตัวเองด้วย ว่า คุณรู้สึกกับตัวเองอะในแต่ละวันแบบไหน ถ้าสมมุติ คุณจะต้องเสียอะไรสักอย่างหนึ่งไปอะ เพื่อให้ได้บางอย่างมา คุณจะเป็นคนชัดเจนที่แบบ ฉันจะยอมเสียอันนี้เพื่อให้ได้อันนี้นะ แต่ก็จะมีบางอันนะ ที่คุณจะไม่ยอมเสีย เพื่อให้ได้มันมา เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันสำคัญ เช่น เวลาที่ได้อยู่กับคนที่คุณรักก็ได้ หรือเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเอง อืม คลิปนี้ตาไม่ต้องพูดเลยว่า เออ คน Random เนี้ยค่ะ คุณไม่เลือกตัวเองก่อน ตารู้สึกว่าคุณเลือกตัวเองก่อน พลังงานโดยรวมนะ คุณให้ตัวเองก่อน ให้คนอื่นทีหลังอะ ถ้าคุณสัญญาอะไรกับตัวเองไว้อะ คุณจะให้เกียรติตัวเองก่อน แล้วแต่ก่อนอะ คุณอาจจะดึงดูดสิ่งดี สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาตัว เพราะคุณยังใจเจ็บอยู่อะ เอายกตัวอย่างง่ายๆ เวลาที่เรายังมีความเจ็บปวด เอาเรื่องความรักนะคะ กับคนเก่าๆ ความรักที่มัน toxic เนี่ย มันจะยังมีความกลัว กังวลอยู่ในใจ ถามว่าคุณดึงดูดได้ไหม ได้ แต่คุณก็จะไปดึงดูดใครมาก็ไม่รู้ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด วนไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะรู้ใจตัวเอง แล้วคุณต้องหยุดก่อน อ่า สิ่งที่มัน ทำได้ยากก็คือว่า บางคนน่ะไม่กล้าที่จะรู้สึกแย่กับตัวเองอะ พอรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเชิงลบอะค่ะ ตากำลังจะบอกว่า ถ้าเราไม่เรียนรู้ ที่จะ ยอมรับตัวเองอะ มันจะติดอยู่ตรงนั้นล่ะ เช่น จะเอาความคิดลบออกไปจาก จาก ตัวเราได้ยังไงอะไรเงี้ย อยากเอามันออกไปอะไรเงี้ย ไม่ออกหรอกทุกคน เพราะคุณไม่ได้ใช้ความรักกับเขาอะ คุณไม่ได้เข้าใจเขาอะ อืม อันนี้สำหรับบางคนนะ แต่ตาก็รู้สึกว่าคน Random เนี้ยเข้าใจว่า เออ เวลามันมีความรู้สึกโกรธเนี่ย เกลียด อิจฉา หรืออะไรก็แล้วแต่ เราต้องยอมรับอะ มันถึงจะ เป็นการยอมรับ ตัวเองอะค่ะ คลื่นนั้นมันก็เท่าไหร่ สองสามร้อยแล้วปะ อืม มันก็ดึงดูดได้แล้วอะ แต่ถ้าวันเนี้ยเราอยากจะตัดอะไรในตัวเราออกไปเร็วๆอะ มันจะอยู่ตรงนั้นแหละ นะคะ ตารู้สึกถึงคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดด้วยนะ คน Random นี้นะคะ ขอตาดูไพ่เพิ่มหน่อย The Sun ขึ้นมาใบแรกเลยจ้ะ The Sun The High Priestess แล้วก็ Jade อันนี้ เดี๋ยวนะ ตาว่าอันนี้น่าจะเป็นราชินี คุณเยือกเย็นเป็น นะคะ ต่อมาคือตื่นรู้ออกมา คุณตื่นรู้จากความที่คุณไม่มีเนี่ย สุดยอดเลยอะ สิบเหรียญ สายลมจอย ไพ่พิเศษนี่เอง ตาจะบอกว่า คลิปนี้ที่เลือกคุณมา เขา กำลังบอกถึงความสำคัญของคลิปนี้ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณยังตื่นรู้ไม่มากพอ คุณจะตื่นรู้จากความที่คุณ รู้สึกติดติดขัดขัด ต่อไปนี้นะคะ มากขึ้น อืม แล้ว คุณมีมรดกนะ มีอยู่แล้ว คำว่ามรดกเนี่ย อาจจะเป็นมรดก ที่เป็น ของทางกายภาพอะค่ะ บ้านรถที่ดินเงินอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงปัญญาด้วย ภูมิปัญญาของคุณน่ะ คุณมีดี เขาอยากให้คุณเห็นว่า ความสำคัญในตัวของคุณน่ะ ที่คุณเป็นอยู่ตรงเนี้ย มันดีมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าคุณช้าลงอะ ในทุกๆขณะที่คุณใช้ชีวิตอะ คุณจะได้ยินเสียงหัวใจ คุณจะได้ยินเสียง ลมหายใจของตัวเอง คุณจะได้ พัก ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เขาให้คุณเห็นความสำคัญของการพัก เขาให้คุณเห็นความสำคัญของ การลงมือทำ ต้องไปด้วยกันนะคะ สอดคล้องสมดุลไปด้วยกัน คลิปนี้ที่เขาอยากจะบอกคุณว่า บางคนใช้กฎแรงดึงดูดนะ แต่ดึงดูดมาได้แต่สิ่งที่มันเจ็บปวดอะ มันเป็นเพราะว่า ยังมีส่วนลึกๆในใจที่ยังขัดสนอยู่ ยังไม่ตื่นรู้มากพอ แต่ต่อไปเนี้ย มันสำคัญมากที่คุณต้องรู้ว่า ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันไม่มีเรื่องไม่ดี มันมีแต่เรื่องที่ดี เท่านั้นนะคะ อืม แล้วเรามาดูกันสิ ลืมเปิดใต้สำรับ แพรกิ่งก้าน ไพ่พิเศษออกมารัวๆนะคะ สิ่งที่คุณเป็นในวันเนี้ย มันจะอยู่ ต่อไปอีก โดยส่งทอด ส่งทอดคืออะไร ไม่ใช่ไก่ โดยส่งผ่านถ่ายทอด ไปยังคนที่เป็นหลานคุณลูกคุณน่ะ ด้วย เพราะ ถ้าเรา ไม่ได้สอนหลานสอนลูกเราอะ เรา ก็จะเกิดและเติบโตมาเป็นเหมือนที่เราเติบโตมา ที่ อ่า ยกตัวอย่าง ครอบครัวบอกว่าเรา ยากจนเราไม่ประสบความสำเร็จหรอก เพราะเราจน หรือ อ่า เราไม่สามารถรวยได้หรอก เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราอะ ทำได้หมดแหละ แค่เราต้อง สมดุลไปด้วยกัน ทำด้วย พักด้วย อันนี้สำคัญนะคะทุกคน ถ้าเราทำอย่างเดียวแล้วเราพักไม่เป็น อย่างที่ตาบอกใช่ไหม ว่าเรากำลังบอกเขาว่า ฉันยังไม่มี ฉันต้องการอีก แล้วฉันรู้สึกผิดเวลาที่ฉันพัก สังเกตเวลาพักอะ คุณจะดึงดูดได้มากกว่าปกติ แต่คุณอาจจะไม่เคยสังเกต ลองดูนะคะ อืม เราจบด้วยไพ่สำรับนี้ค่ะ balance เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ ความเสียใจของคุณน่ะ ความเสียใจในอดีตยังมีอะไรที่มันยังติดค้างอยู่ไหมคะ ของตัวของคุณเองอะ คุณต้องรู้นะคะว่า ถ้าคุณยังมีความเสียใจบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ แต่มันเป็นอดีตไปแล้วอะ คุณต้องพยายามทำให้จบโดยการที่ ปล่อยเขาไป อย่าไปเอาเขามาอยู่ในปัจจุบัน ปล่อยให้มันเป็นอดีตไป คุณสำเร็จได้ในชีวิตอะ โดยการที่ คุณทำให้เป้าหมายอะที่ยิ่งใหญ่ หรือคุณตั้งเป้าบางอย่างอะค่ะ แล้วคุณใช้ชีวิตด้วยความรักอะ แล้วไปให้ถึงอะ อืม I am enough I am love และ I am connect ใช่ไหม ถ้าเรายังไม่พอ เราจะไม่หยุด ถ้าเราพอ เราจะรักตัวเองเป็น ถ้าเรารักตัวเองเป็น เรานิ่งเป็น เราขอบคุณร่างกายเราได้ เราขอบคุณคนที่อยู่กับเรามาตลอดได้อะ ร่างกายเราอะ จิตใจเราอะ ลมหายใจอะ คุณจะ connect ได้ กับ higher self อืม คุณแค่ต้องใช้ชีวิตให้สมดุล คุณสามารถนำความสมดุลน่ะ เข้ามาในชีวิตได้ โดยที่ ไม่ต้องตัดสินตัวเองนะ เอาความตัดสินออกไป ตัดสินแล้วมันเหนื่อยนะทุกคน เคยเห็นคนบ่นลูกไหม แล้วให้ลูกทำนู่นทำนี่แล้วลูกไม่ทำอะ แต่อยู่ๆวันหนึ่ง พอไม่บ่นแล้วอะ ลูกทำเฉย อืม เนี่ยเรียกว่าการวางใจนะคะ ให้โลกจัดการ อืม อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณเกิดความไม่แน่ใจนะ ให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณในชีวิต ทุกๆด้านเลยที่คุณมี ใช้ใจ แล้วเดินทางไปได้เลยค่ะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้นะคะ คลิปนี้เลือกคุณเพราะสำคัญมาก คุณพอแล้วเท่ากับคุณมี มีพอใช่ไหม เท่ากับคุณดึงดูดนั่นเองนะคะ รวมถึง อ่า เรื่องของ เวลาที่เราดึงดูดอะ มัน ใช้ความรู้สึกถูกไหม ความคิดอะค่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ เป็นส่วนหนึ่งที่มันเล็กกว่าความรู้สึกอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ รู้สึกแบบไหน ดึงดูดแบบนั้น การที่คุณหยุด สมมุตินะ คุณอาจจะเปิดร้าน สักร้านหนึ่งเนี่ยแหละ แต่คุณไม่เคยหยุดเลย แล้วคุณป่วย จู่ๆวันที่คุณป่วยอะ คุณได้เงินเยอะกว่าวันที่คุณไปทำงานอะ สัญญาณนั้นคือกำลังบอกว่า คุณต้องไว้วางใจจักรวาลนะ ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันมีเหตุผลและเขาต้องการให้คุณเรียนรู้อะไร ฝึกที่จะแบบได้อะค่ะ ฝึกรับอะ เราอะฝึกที่จะให้อยู่เสมอเลย แต่เรารับไม่เป็น ถ้าคุณรู้ว่า อ๋อ จักรวาลอยากให้ฉันรู้ว่าที่ฉันได้เงินเยอะกว่าตอนที่ฉันทำงานแปลว่าฉันอะไม่เคยไว้วางใจพักเลย ไม่เคยไว้วางใจต่อตนเอง ไม่เคยไว้วางใจต่อคนที่ อ่า มาช่วยงานฉัน ให้ฉันได้ไปพักอะไรเงี้ยนะคะ สำคัญมากเลยอะ ถ้าเราทำแล้วเราไม่หยุด เราจะเป็นแบบ คนที่เหมือนกับไปเที่ยวอะ แต่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลยอะ ไม่เคยรู้สึกอะ แล้วก็แบบ เฮ้ย ฉันไปไหนมาบ้างนะ พอกลับมา เพราะว่าเราไม่อยู่ตรงนั้นอะ เราไม่ได้ริมรสโมเมนต์นั้นนะคะ มันจึงสำคัญมากที่พักสำคัญ ทำก็สำคัญ แต่ต้องพักด้วยนะจ๊ะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิลใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ